เอาปะต้อยอุ้ยชัดใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป้าเล็กนะ กับป้าเหลา แล้วก็
ต้อยค่ะ
แล้วก็
ปุ่มค่ะสวนสองจ้า
แล้วก็น้าติ๊ดนะคะ
อ๋อนาตีก็สวนสองเหมือนกันค่ะ
เรามาเยี่ยม
สวนสองสวนสองเออลืมผุนเนอ
สวนสี่กัน มาดูนาข้าว มาหาพี่อุมา
เกี่ยวแล้วใกล้จะเกี่ยวได้แล้ว
แอบไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมค่ะได้ข่าวว่าข้าวเกี่ยวได้แล้ว
ยินดีต้อนรับเลยค่ะนู่น <laughs> ตอนนี้กำลังรอรถเกี่ยวอยู่นะคะ เพราะว่าต้องเข้าคิวตอนนี้ที่ไหนที่ไหนนาใครเขาก็พร้อมเกี่ยวกันทั้งนั้นค่ะ ต้องรอคิวได้วันจันทร์
ทำไมต้องใช้รถเกี่ยวคะข้าวเยอะกี่ไร่คะ
อีก 2 วันนะคะ <laughs> จริงๆแล้วไม่มาก แต่ว่าพวกเราจะไหวกันไหมอะ
เอาแขกเกี่ยวมาเอาแขกเกี่ยวมา
ไหวกันไหม
เอาป่ะเอาป่ะ
เราจะ ตอนเดินนะ
สบายมาก ตรงมันหาเลยนะ
เชิญค่ะ
ต้อยดูข้าวพี่มา
จะมียาเยอะหน่อยนะคะ
แนะนำหน่อยข้าวพันธุ์อะไรคะ
พี่อุมาพาชมสวนหน่อย
เป็นข้าวพันธุ์หอมมะลิที่มาจากจังหวัดน่านค่ะ
พาชม
ต้อยได้ยินปะหอมมะลิที่มาจากจังหวัดน่าน
พันธุ์เอามาจากจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องลองสีลองทานเขาดูว่าจะหอมขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้กลิ่นเขาหอมค่ะ กลิ่นหอม
แต่รวงก็หนักดีนะพี่
ค่ะ
วันจันทร์ก็อีก4 วันเนาะ3 วัน4 วัน
ค่ะไม่นับวันนี้ก็สอง
ขนาดนี้กำลังดีเนาะ
เสาร์อาทิตย์
เนี่ยขนาดนี้หาได้เกี่ยวกำลังดี
นาตีแต่ก็หอมนะ ดู ทำไมถึงไปเอาไกลมาถึงจังหวัดน่าน
ไป เที่ยวไปงานแต่งงานพอดีค่ะ แล้วเจ้าของบ้านนะเขาเก็บพันธุ์ข้าวไว้
อ๋อ
มันมี story
นั่นแหละพี่มาต้องเล่าเรื่องราวให้หน่อยว่ามายังไงเนี่ยมาไกลจัง
มี story
จะหอมนะติ๊ดกัดแล้วหอม
ข้าวหอมนะ
มาเนี่ยพี่ว่าจะเกี่ยวได้แล้วเนี่ย
3 เดี๋ยวนะปลูก 29 วัน29
นี่ผักกระแยงมะ
กรกฎาคม
จะกิน
สิง
เฮ้ย
หวานดี
หา
ไม่ใช่นี่
กันยาตุลา
ไม่ใช่ผักกระแยงนี่
3 เดือน 3 เดือนกว่าๆค่ะ
3 เดือนกว่าๆ อันนี้เป็นนาหวานใช่ไหมคะพี่
ค่ะวันนี้เลยค่ะ
ในขนาดนาหวานยังได้ขนาดนี้แล้วนะพี่
แต่เขาก็จะมีตัวลายหนกนะคะ
ค่ะมีเหยี่ยว
มีเหยี่ยวลาย
มี
เหยี่ยว
นก
เหี่ยว
ปลอมเหยี่ยวปลอมค่ะ
ได้ผลไหมคะ
ใช่มันหอมกว่านี่นะใบมันจะเล็กกว่านี่ผักกระแยง
ได้บ้าง นกที่มากินอ่ะจะเป็นนกตัวเล็กๆมาดูดน้ำเลี้ยงแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเพราะว่าข้าวเขาแก่แล้วไงคะ
อันนี้ผักปอบ ใช่อ่ะ ผักกระแยง
เขาจะมาดูดน้ำเลี้ยง
มันใบ มันจะเล็ก
ดูดไอ้น้ำนมข้าวพูดผิด
เอาไปเผาไฟ
เอาไปเผาไฟ
เป็นยาทายถ้ากินมากก็เป็นยาทายกินน้อยเป็นยาระบาย
ขายขยะ ไม่ต้อง
กินมากเป็นยาทายใช่
ยาทายมันจะแรง
โอ้ยพี่มาเนี่ยถ้าเกิดอีก2 วัน
โอ้ยต้นนี้สวยอ่ะนี่
เห็นไทยก็ไม่ สบาย
อีอันที่เขาหลอดนะติดดูเขาก็จะแบบ
มีนอแล้วอ่ะ
แข็งแรง ไปชมไผ่กันนะคะ
เดี๋ยวต่างคนต่างลงไม่ต้อง
คือสภาพเนี้ยหลังจากที่น้ำท่วมหนักๆนะน้ำท่วมมิดหลังคาเนี่ยคือมิดยอดเนี่ย
รอบเลย
4-5 ครั้งเนี่ยจนแบบเหลือมาอย่างเงี้ยเนี่ยรอด
รอบโคนเลยเนี่ย
หนักไหมน่ะหนูวันนั้นเห็น
100% แล้วอย่างเงี้ยตอนที่น้ำท่วมเนี่ยมันมีหญ้ามันมีปุ๋ยที่มากับน้ำ
เนี่ย ตีเลย
ถ้าเราตัดยาได้เราก็ทำนั่นได้
ถ้าเกิดว่าเราเอาพรวนดินซะหน่อยนะพรวนดินเข้าโคนนะโอ้ยงามแทบไม่
ตัดยาแล้วเขาผิดแค่ทำกัน
เขาไม่คิดหรอก
ต้องใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยสัญญาณการเติบโตมาแล้วเนี่ย
เขาช่วยเหลือกันเติมน้ำมันเองแค่นั้นพอ
สัญญาณการเจริญเติบโตเข้ามาแล้วนะ
ไม่เติมน้ำมันใหม่นะ น้ำมันเรา
ดูการแทงยอดแทงใบ
บ้านเรา
เริ่มมีแทงหน่อเล็กๆเนี่ย
แล้วกลุ่มแม่เนี่ยเอามาตีเนี่ย
ใช่เราติดไม่ได้
แล้ว
ต้องรีบแซมอ่ะไม่งั้น
ตียาก
ไม่ต้อง
ที่เหลือเนี่ยจะไม่ทันกัน
ขายกันโลกระดาษไม่โคไป
แต่โอเคเนี่ยจริงๆมันควรจะไม่เหลือเลยด้วยซ้ำสำหรับน้ำที่ท่วมมิดขนาดนี้แล้วตั้ง4 ครั้งอ่ะแล้วไผ่ปลูกได้แค่2 เดือน ต้องบอกว่าอึดมาก อึดมาก
เนี่ยมาดูต้นนี้เนี่ยดูต้นนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีว่าต้นเนี้ยหลัดนอแล้วเนี่ยแบบเนี้ยไม่ตายแล้วฟ้าผ่าก็ไม่ตายเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็น
ไม่ตาย
ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย
ปักกิ่งเนาะนันติ๊ดเนาะ
ปักกิ่งอย่างงี้น้ำท่วมน้ำท่วมอีกก็ไม่ตายแล้วแบบเนี้ย
ถ้าหนูจะไถตลบ ถ้าหนูจะไถตลบกันอะไม่ยัน
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวให้ดูดิน
เรามันจะตายไหม
ดินของพี่อุมา
เนี่ยดินอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวดูงามเนี่ย
ทำไงวะ ทำไงถึงจะได้ดิน
ใช่มันต้องงามเลยนะเนี่ย
เห็นไหม เนี่ย
เนี่ยอ่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีมายาลาบนะใช้รถไถเดินตามแล้วของเราของเราตอนตีพวนนะโอ้โหยังงามเนี่ยปุ๋ยมันลงอยู่เท่าไหร่
ทั้งยาออกแล้วก็เอาเครื่องมาตีโอ้โหงามอย่างนี้เลย
นั่นเห็นไหม
เรามีเครื่องตีดินอ่ะ2 เครื่องแต่เราอ่ะต้อง เขาเรียกอะไรนะ แตะมือเปลี่ยนตัวเพราะเครื่องมันจะทำงานแบบ
ใช่
<laughs> เครื่องมันจะแบบ
เครื่องเก่งแต่ใครจะถือเครื่องประมาณ
มาแค่คนนะ
แต่มันก็ไม่ได้นักเนอะถ้าเราเข้าใจทำเนี่ยถือไม่ได้นักเลยนะ
มาแค่ คนเออเนาะจริงๆคิดว่ามันจะตาย
พวนแค่รอบโคน
เอาแค่รอบโคนเนี่ย
พวนแล้วก็เขี่ยหญ้าหมกแล้วก็เตรียมให้น้ำ
แค่รอบโคนแต่เราต้องกางยาออกก่อนเพราะไม่งั้นมันจะตีไม่ลง
ใช่
ยามันจะติด โอ้ยไม่ตี
โอเคไหมคะพี่อุมา
รับทรัพ รับทรัพย์ปฏิบัติ
แล้วเอา
<laughs> เดี๋ยวพี่อุมาจะถือเครื่องเอง
โอ้ โห แล้วเอาไอ้นั่นมาถักหลองไม่โค
ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณกัลยาณมิตรสวนไผ่มีสุขค่ะที่มาให้กำลังใจสวนไผ่มีสุข4นะคะระดับน้ำของปีเนี่ยอยู่ที่คาน ของพ่อเอียดนะคะ <laughs> ศาลาหลังเนี่ย
สุดหัวยันมืออะ
พ่อสร้างให้แล้วก็เนี่ยสุดหัวเนี่ยลงมาไม่ได้เลยค่ะท่วมอยู่4ครั้งนะคะครั้งที่มากที่สุดก็คือท่วมอยู่ 3-4 วันก็ไม่คิดเลยค่ะเหมือนกับที่ประธานกลุ่มบอกว่าคิดว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยไม่รอสักต้นแต่วันนี้เรามีนาข้าวที่เหลือของสวนไผ่มีสุข4มีไผ่ปักกิ่งเหลือ
ใช่ใช่ ใครสิเหลือ
กี่ร้อยต้นคะ200-300 ต้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าไผ่ของเราแข็งแรงนะคะ และต้องการพันธุ์ไผ่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุข ปั๊มบางจากกระแสบนค่ะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
สวนไผ่มีสุขค่ะ
ไผ่มีสุขสี
ค่ะ